โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ เอ็กซ์ วัน นะครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามนะครับ มีหลายๆคนทักมาหาผมนะครับ ตั้งแต่ที่คลิปเก่าลงไปที่ว่าสอนเปิดนะครับ ก็มีคนทักมาถามเกี่ยวกับเรื่อง Server License Key นะครับ ว่ามันกดเปิดแล้วมันขึ้นอ่า Server License Key นะครับ มันไม่เจอ License Key อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีประมาณ มันจะมันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ อ่านี่ cannot authenticate server license key นะครับ แบบนี้ วิธีแก้นะครับ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ลองดูที่ server dot cfg ดีๆ ว่าจุดตรงเนี้ย ไอ้เครื่องหมายสองจุดเนี่ย มันติดกับ license key ของคุณหรือเปล่า ถ้ามันติดก็ขยับให้มันติดแล้วก็ลองเปิดใหม่ แต่ถ้าไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ให้มาที่นี่ครับ เว็บนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ที่ใต้ล่าง description นะครับ วาง keymaster dot fivem dot net นะครับ แล้วก็เช็คอินไป เช็คอินตรงนี้มันจะให้เรากรอกอ่ามันให้เราใส่เช็คอิน มันจะมีให้เช็คอินด้วย Google ก็ได้มั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เช็คอินให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมาอยู่หน้าตานี้ ให้กดคำว่า new ครับ display name ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ตั้งชื่อเซิร์ฟหรือไงก็ได้ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ ไอ พี นะครับ ไอ พี ตรงนี้ถ้าเปิดที่คอมตัวเองนะครับ ให้เรามาเช็ค ไอ พี นะครับ พิมพ์ว่าเช็ค ไอ พี อ่ะ นี่นะครับ ไอ พี แล้วก็ ไอ พี ตรงเนี้ยมาใส่ที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเปิดใน วี พี เอส ผมก็จะเอา ไอ พี จากเครื่อง วี พี เอส นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ จุดสามจุดหนึ่งสี่แต่ถ้าใครเปิดในคอมก็ใช้ลิงก์แบบเมื่อกี้นะครับก๊อปมาวาง ตรงนี้เลือกเป็นล่างสุดนะครับ ตรงนี้ก็ใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับใส่เป็นอะไรก็ได้ ใส่ไปเลย ใส่เป็น เอ็กซ์ วัน แล้วกัน แล้วก็ am not robot generate นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ กด copy ตรงนี้นะครับ มาวางที่ตรงนี้ครับ server license key นะครับ ตรงนี้ มันอาจจะยังไม่มีอันนี้ตอนแรก อ่ะ เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ใส่เป็นจุดๆแบบนี้นะครับ แล้วก็วางลงไป ข้อสำคัญนะครับ ห้ามมีช่องว่างนะครับ ห้ามเว้นอย่างนี้ เด็ดขาด ไม่ว่าข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับ ห้ามเว้น ห้ามมีช่องเว้นนะครับ ต้องให้ติดนะครับ ถึงจะผ่าน ถ้าเว้นแล้วจะเป็นยังไง มันจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือเว้นนะ อ่ะ เหมือนเดิมครับ มันจะขึ้น cannot authenticate server license key เหมือนกันนะครับ วิธีแก้ไข ขยับมันเข้ามาให้มันติดกันแบบนี้นะ ให้ติดกันแบบนี้ แค่นี้นะครับ ก็รันได้แล้ว ผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ ผ่านแล้วนะครับ วิธีแก้ง่ายๆนะครับ แบบนี้ แล้วก็จะแนะนำอย่างหนึ่งว่าอะไรคีย์แบบนี้ที่เรากดเองเป็นคีย์สามสิบสองสล็อตนะครับ เราสามารถตั้ง Server Max Client เนี่ยได้ที่ สี่สิบสอง สี่สิบสองหรือสามสิบสองอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าคีย์นี้ชุด mod จะไม่ติดนะครับ ถ้าอยากให้ชุด mod ทรงผมเสื้อผ้าติดที่เป็น mod นะครับ ติดต้องตั้งไม่เกินสิบคน ตั้งสิบคนคือติดแน่นอน ถ้าเกินสิบคนคือจะไม่ติดนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะตั้งเกินสิบคนเนี่ย แล้วให้มันติดเนี่ย เราจะต้องทำการเช่าคีย์หรือกดคีย์เองนะครับ ซื้อคีย์เอง ตั้งแต่หกสิบสี่สล็อตขึ้นไปนะครับ หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เอ่อ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะ ประมาณนี้นะครับ สามสิบสอง จะไม่ติด แล้วก็ถ้าถามว่าอยากจะให้คนเข้าได้มากกว่า สามสิบสอง ก็ต้องใช้คีย์หกสิบสี่ นะครับ หกสิบสี่ ก็เข้าได้แค่ หกสิบสี่ คนนะครับ สามร้อย ก็ เอ่อ หนึ่งพันยี่สิบสี่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ คนก็ได้ หนึ่งพันยี่สิบสี่ คนนะครับ ประมาณนี้ อาจจะงงๆหน่อยนะครับ แต่หลักๆเลยก็คือคีย์สามสิบสอง สล็อตที่เรากดเองแบบเมื่อกี้เนี้ย เข้าได้สูงสุดแค่ สามสิบสอง ไม่สามารถแสดงชุด mod ได้ ถ้าจะให้แสดงชุด mod ได้ตั้งแค่ สิบ คน ถึงจะแสดงชุด mod นะครับ ถ้าอยากได้คนเข้าได้มากกว่านั้นชุด mod ติดไป หกสิบสี่ ไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไป หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ เช่าหาร้านเช่าดีๆสักร้านนะครับ ที่มันโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ก็อย่าลืมใส่นี่นะเว็บ เอ พี เว็บ เว็บ เอ พี ไอ key นะครับ เพราะถ้าไม่ใส่มันก็เข้าไปมันจะเข้าไม่ได้นะครับ อย่างนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ